สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้นะครับผมจะพามาดูนะครับเหรียญหลวงพ่อคูณนะฮะ วัดบ้านคลองนะครับ เป็นเหรียญนั่งพานนะครับปี 2537 นะครับปี 2537 นะครับวันนี้ผมจะมารีวิวให้ดูนะครับอันนี้คือเป็นพระที่อยู่ ในคลองผมเองนะครับ นี่ครับห้อยองค์เดียวเลยนะครับ เป็นพระที่อยู่บนคอองค์เดียวเลยนะครับ นี่ครับเป็นพระที่ไม่ผ่านการใช้เลยครับ นะเป็นพระที่นอนกล่องมาเลยครับ สวยสดงดงามครับ นี่ครับเนื้อทองแดงครับลองดูด้านหลังกัน นะครับด้านหลังครับ โอ้โหนี่ฮะ นะครับออกที่วัดบ้านคลองชลบุรีครับปี37นะครับ37นะครับถือว่าเป็นพระที่ราคา ไม่แพงนะครับเป็นพระที่ราคายังไม่แพงนะครับ สวยๆก็เล่นกันอยู่ที่หลักพันนะครับ สวยๆเล่นกันอยู่ที่หลักพันเท่านั้นนะครับ นี่ฮะส่วนองค์นี้นะครับเป็น เขาเรียกว่าเป็นโค้ดนะ นะครับณหัวน็อตนะครับ เป็นโค้ดกลมนะครับ นี่ครับสวยงามมากครับเดี๋ยวผมจะให้ดูกล่องนะครับ เผื่อว่า ใครมีนะครับจะได้เอาไว้ศึกษากันครับ นะครับบ้านใครมีนะครับลองเอาไปดูนะฮะว่า เผื่อคนไม่มั่นใจนะครับว่าจะเป็น ของแท้หรือเปล่าหรือไม่แท้อะไรอย่างนี้นะครับ ผมว่าดูไม่ยากนะครับรุ่นนี้เนาะ นี่ครับดูที่กวางก็ได้นะครับดูที่กวาง นี่ครับกวางต้องชัดๆแบบนี้ สวยๆชัดๆแบบนี้นะครับ นี่ครับดูที่กวางเอาก็ได้นะครับ นี่ครับส่วนกล่องนะครับกล่อง นี่นะครับ วัดบ้านคลองชลบุรีปี37นะครับ นี่นะฮะ กล่องเป็นแบบนี้นะครับส่วนด้านหลังกล่องนะครับ นี่ครับเขียนเลยครับวัดบ้านคลองครับ นะครับกล่องต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับ ถ้าหลังกล่องเรียบๆเนี่ยสันนิษฐานไว้ก่อนเลยครับว่าเหรียญไม่แท้นะครับ นะหลังกล่องต้องเป็นชื่อวัดแบบนี้นะครับ นี่ครับ ถ้าเจอกล่องอย่างนี้ก็ สันนิษฐานได้ก่อนเลยนะครับว่าเหรียญด้านในแท้นะครับ แต่ว่าต้องมาดูกันอีกทีนะครับดูที่ตัวเหรียญกันอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับ เผื่อใครดูไม่ชัดนะครับเดี๋ยวผมจะ ซูม นะครับซูมเป็น ใช้กล้อง 1000x ซูมนะครับ ซูมดูเนื้อกันครับดูเนื้อดูโค้ดกันครับดูตรงกวางกันครับว่า สวยสดงดงามแค่ไหนนะครับ ของเหรียญรุ่นนี้นะครับ นี่ครับ นะส่วนเพื่อนๆท่านใดนะฮะที่ เป็นสายหลวงพ่อคูณนับถือหลวงพ่อคูณเหมือนกันนะครับก็ลอง คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับนะฮะท่านห้อยรุ่นใดของหลวงพ่อคูณครับ นะฮะจริงๆหลวงพ่อคูณไม่ต้องแพงนะครับเอาแค่ หลักร้อยเนี่ยได้ทุกรุ่นเลยครับหลวงพ่อคูณ นะครับจริงๆได้ทุกรุ่นเลยนะครับ ศักดิ์สิทธิ์เท่ากันนะครับ ศักดิ์สิทธิ์เท่ากันนะครับไม่จำเป็นต้องเล่นหลักหมื่นหลักแสนนะครับ เอาแค่หลักร้อยหลักพันพอครับ นะฮะ มาครับหลังจากที่ซูมกล้อง 1000x ไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูภาพโดยรวมขององค์พระองค์นี้กันอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะครับ นะฮะองค์เดียวกันนะครับองค์เดียวกันนะครับ นะฮะด้วยจังหวะด้วยแสงนะครับด้วยแสงด้วย ความชัดของกล้องนะครับ อาจทำให้สีเหรียญดูเฟดลงนิดนึงนะครับนี่คือสีเหรียญที่แท้จริงนะครับ สีเหรียญจริงๆ นี่ครับ นะจริงๆใช้กล้อง 10x ส่องก็เห็นนะครับ ตัวกวางความคมของกวางนะครับแล้วก็เส้นหญ้านะครับถ้าดูอย่างเงี้ยแทบมองไม่เห็นเลยนะครับถ้าดูอย่างนี้ นะครับ ดูผ่านกล้องตัวนี้อาจจะไม่เห็นนะครับต้องใช้กล้อง 10x นะครับ ช่วยส่องดูนะครับเหรียญเรียบตึงนะครับ เหรียญเรียบตึง นะครับถือว่าเหรียญนี้ถือว่าเป็นเหรียญนอนกล่องมาเลยนะครับไม่ผ่านการใช้งานเลยนะฮะ นี่ครับ ส่วนท่านใดเป็นสายหลวงพ่อคูณนะครับศิษย์หลวงพ่อคูณนะครับ เพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะฮะห้อยเหรียญรุ่นไหนอยู่ครับนะฮะมีประสบการณ์นะครับลอง นะครับพิมพ์แชร์ประสบการณ์กันได้นะครับ นะฮะเผื่อผมจะได้หามาบูชาบ้างนะครับ ใครห้อยหลวงพ่อคูณรุ่นไหนกันอยู่นะครับราคาเช่าเท่าไหร่นะครับ นะลองพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ของผมองค์นี้นะครับ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเช่ามาอยู่ที่ประมาณ 1,100 นะครับ 1,100 หรือ 1,200 นี่แหละผมจำไม่ได้ละ นะเช่ามาประมาณนี้นะครับ ถือว่าเช่าความสวยนะครับสีอาจจะไม่ม่วงไม่แดงไม่แป๊ดนะครับแต่ว่า ส่องโดยรวมแล้วคือ มันเป็นสภาพนอนกล่องนะครับเป็นเหรียญสภาพสวยนอนกล่อง นี่นะครับ นี่ฮะมาพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะพยายามหาพระ ที่ไม่ใส่กรอบนะครับเดี๋ยวเข้ากล้อง 1000x ให้ชมกันนะครับยังไงฝากกดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับขอบพระคุณครับทุกท่านครับ